สวัสดีค่ะ กลับมาพบกันอีกแล้วนะคะโมก็ยังนำภารกิจต่างๆของหน่วยบัญชาการทหารพัฒนากองบัญชาการกองทัพไทยค่ะ มาบอกเล่าบอกกล่าวให้กับท่านผู้ชมท่านผู้ฟังได้รับทราบนะคะ ถึงภารกิจต่างๆที่เราได้ลงไปให้ความช่วยเหลือดูแลพี่น้องประชาชนอย่างเต็มขีดความสามารถนั่นเองค่ะ และในภารกิจต่อไปของเรานะคะ จะลงกันไปในพื้นที่สำนักงานพัฒนาภาค 3 หน่วยบัญชาการทหารพัฒนาค่ะ หน่วยพัฒนาการเคลื่อนที่ 36 สำนักงานพัฒนาภาค 3 หน่วยบัญชาการทหารพัฒนา ให้การต้อนรับคณะครูและนักเรียน จากโรงเรียนสบเมยวิทยาคมจำนวน 70 คน ในโอกาสเดินทางเข้ามาศึกษาดูงาน ภายในศูนย์การเรียนรู้ 70 พรรษา ตามโครงการฟาร์มต้นแบบหน่วยบัญชาการทหารพัฒนา ทหารพันธุ์ดีวิถีสามหมอก ทั้งนี้เพื่อเป็นแนวทางในการประกอบอาชีพและการทำเกษตรผสมผสาน ตามแนวปรัชญาเศรษฐกิจพอเพียง ซึ่งสามารถขยายผลให้กับชุมชนต่อไปได้ ณ หน่วยพัฒนาการเคลื่อนที่ 36 สำนักงานพัฒนาภาค 3 หน่วยบัญชาการทหารพัฒนา บ้านคอนพึ่งหมู่ 5 ตำบลแม่ขะตวน อำเภอสบเมย จังหวัดแม่ฮ่องสอนนั่นเองค่ะ จากสำนักงานพัฒนาภาค 3 ไปแล้วมาต่อเนื่องกันที่สำนักงานพัฒนาภาค 2 หน่วยบัญชาการทหารพัฒนากันบ้างค่ะ พันเอกณัฐพลผิวเนน หัวหน้าสถานีวิทยุกระจายเสียง 909 สำนักงานพัฒนาภาค 2 หน่วยบัญชาการทหารพัฒนา นำกำลังพลจัดกิจกรรม มอบผ้าห่มกันหนาวกองบัญชาการกองทัพไทย ให้กับประชาชนผู้สูงอายุ เพื่อบรรเทาความเดือดร้อนในช่วงฤดูหนาว ในพื้นที่ตำบลโคกก่อง อำเภอเมืองสกลนคร จำนวน 50 ผืน มีราษฎรผู้รับผลประโยชน์จำนวน 50 คน ณ หอประชุมองค์การบริหารส่วนตำบลโคกก่อง อำเภอเมืองสกลนคร จังหวัดสกลนคร โดยมีพันโทวิทยาจิตประสงค์ ผู้บังคับหน่วยหน่วยส่งเสริมการเกษตรและสหกรณ์ที่ 2 สำนักงานทหารพัฒนา หน่วยบัญชาการทหารพัฒนา ร่วมมอบ และนายบัญญัติธรหามแก้ว นายกองค์การบริหารโคกก่อง และผู้นำชุมชน ผู้นำท้องถิ่นให้การต้อนรับค่ะ ก่อนจากกันนะคะ ขอให้ทุกๆท่านปฏิบัติตามมาตรการป้องกันนะคะ และดูแลตนเองให้ปลอดภัยและห่างไกลจากโควิด -19 แค่เพียงเว้นระยะห่าง สวมใส่หน้ากากอนามัยนะคะ หมั่นล้างมือบ่อยๆ เว้นระยะห่างนะคะ ไม่เข้าไปอยู่ในสถานที่แออัด หมั่นตรวจวัดอุณหภูมิร่างกายของตนเอง แล้วก็สแกนแอปพลิเคชันไทยชนะทุกๆ ครั้งที่เราเข้าไปใช้ยังสถานที่ต่างๆ นั่นเองค่ะ สำหรับวันนี้ขอลาไปก่อน สวัสดี